สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณพ่อการ์ดไฟนะครับ อันนี้ก็เป็นรีวิวเหมือนกันครับ เป็นรีวิวที่2ของช่องเรา deck บัดดี้ไฟท์ อันนี้เป็นรีวิวแรกแล้วก็เป็น decklist แรกของ buddyfight เรา ผมยังไม่ได้ลองจัดจะจัดเป็นตอนนี้แหละ จัดพร้อมๆกันเลย แล้วก็เหมือนเดิมครับรีวิวจะพูดถึงแค่เรื่องที่ผมชอบแล้วก็ คล้ายๆรีวิวเกมนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้มาอ่านการ์ดทุกใบ อย่างที่เห็นครับดรัมหมัด เป็น deck ที่ผมรอรีของมานาน ตั้งแต่ได้ข่าวว่ามันจะรี ผมก็รอเก็บ เพราะว่า แนะนำให้ ถ้าอยากเล่น full ซื้อกล่องนี้2กล่องมันจะเกือบ full แล้ว แล้วคุณตอนนี้ไปหา XCP ผมไม่แน่ใจว่าของมันอยู่ใน CP1 ที่เป็นดากอน กับ CP4 ด้วยหรือเปล่า เพราะว่ามันมีดรัมมันมีเบาที่ติดหมัดด้วย เดี๋ยวผมค่อยเอามาให้ดู ผมแกะอันนี้ก่อน มันเป็นกล่องของภาค2 ถ้าซื้อ2กล่องคุณจะจัด deck ของกาโอในภาค2ได้ แบบเหมือนในการ์ตูนเกือบ 100% เลย ผมว่ามันดีนะ เท่ดี ผมชอบมันด้วย สำหรับผมหมัดมันจะกลายเป็น deck เร็ว เน้น penetrate แล้วก็ ปาไม้ตายใส่ ปาไม้ตายอัดหน้าไปเลย คนที่ผมจะใช้แน่นอนครับ ผมต้องติดดำไว้ ดำ4ครับ คนที่ผมไม่ใส่ เทนบุผมก็ไม่ใส่ คนที่ผมก็ไม่ใส่ คนนี้ใส่ครับ ล็อกบังเกอร์ ถ้าติด item หมัดอยู่ จะได้1 gauge แต่ผมจัดทิ้งไว้แล้ว ผมเอาอะไรมาแล้ว คนที่ผมไม่ใส่ คนที่ผมก็ไม่ใส่ ผมใส่คนนี้4 เดี๋ยวผมแกะอีกกล่องหนึ่งมาใส่4 ดีมากเลยครับ ถ้ามัน link attack นักสู้กำปั้นเพลิง คาตาเพานัตเคิล ถ้าคุณ link attack เมื่อมี item link attack กับ item หมัดครับ item ได้ double attack เดี๋ยวดู item หมัดครับ สุดยอด คนนี้ผมไม่ใส่ deck ดักผม buddy ผมจะเล่น dragon เป็นหลัก และ deck dragon ทุก deck ของผมจะเป็น deck ขายโล่ เพราะฉะนั้น ผมใส่โล่อย่างละ4แต่ผมเก็บอะไรไว้แล้ว ผมแยกไว้แล้ว ผมใส่ Dragonic Charge 2ใบครับ เนี่ยผมกำลังคิดอยู่เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าผมยังไม่ได้ลองเล่น Dragonic Charge กับ Dragonic Aura เนี่ย ผมจะเลือกใส่อะไรอันหนึ่ง ผมใส่สังเวียน2อัน หมัดเก่าผมไม่ใส่เลย ผมใส่ซันชาย2ไม้ตายก็ไม่ใส่ครับ ธงผมก็ไม่ใส่อ้าว เราเล่นผมใส่ธงอื่น เดี๋ยวผมเอาไอ้คนนี้ ผมเอาไอ้ คาตาเพานัทเคิล2ใบมาก่อน อันนี้ผมซื้อ2กล่องเพราะผมเผื่ออยากจัดสาย ไอกาโอเก็บไว้เล่นนะครับ แล้วก็นี่ครับอะไรผมที่ผมแยกไว้แล้วผมแยกไปสักพักนึงแล้ว จริงๆไม่จริงๆอะไรเนี้ยมันอันคือกะเอาไว้เล่นกับ หมัดในกล่อง X2 SP01 มันจะมี ดำหมัดอันใหม่ที่เก่งกว่าอันนี้ครับอันนี้แค่ใส่เป็นขัดตาทับเฉยๆเอามาเล่นเอามาลองเล่นเฉยๆเพราะว่าของใหม่มันเก่งมากครับดำหมัดคนใหม่เก่งเลยไว้ล่อของออกแล้วเราค่อยมาคุยกันเรื่องนั้นครับ อะไรครับผมใส่เมฟคิงคิงแมน ธงครับ นี่ ที่ผมบอกครับ นักสู้กำลังเพลิงเบาดากอนครับเก่งมากเลยนะ คอคอสครับ top soul top deck เข้า soul 1ใบจ่าย1 gauge ครับ ถ้าเราใส่ item อยู่ monster ในสนามทุกใบได้ penetrate เมื่อการ์ดนี้โจมตีการ์ดทุกใบได้รับ 2,000 จนจบ turn เก่งมากเลยนะเก่งแบบเก่งเก่งเลยจริงๆอ่ะไม่ต้องใส่ไอคนถ้าคุณมี5ใบผมเอาอันนี้ออกก็ได้แล้วใส่เบาแทนก็ได้ ผมใส่เบา4เลย มัดใหม่ XCP หมดเลยนะครับอันไหนที่ไม่ใช่ XCP จะบอกว่าไม่ใช่ มัดเพิงดาโกพัท คอแคทเอ็กคอร์จ่าย1 gauge 1เลือด ไม่สามารถถูกทำลายได้ด้วยความสามารถของการ์ด มันจะบวก1 cri ตาม monster ในสนาม monster ในสนาม2ตัวก็บวก2 cri ตี4 cri แล้วเอามาลิงก์คู่กับนี่ตอนนี้จะเข้า deck profile แล้วนะ ลิงก์กับคนนี้4 cri double attack นะ ไม่ใช่ตลกนะครับ4 cri double attack แล้วถ้ายืนกับเบาด้วย อ๋อเบาให้ monster ขอโทษครับ <laughs> ผมใส่ล็อกบังเกอร์3ใบขอเกียรติครับ คนนี้คีศูนย์ นักสู้กำปั้นเพลิงครับ กัสฮาร์ดดราก้อน มันจะได้รับเป็นไซส์1ตี 4,000 แต่มันจะได้รับ cri ตาม item แต่ที่ผมบอกมันมาด้วยกันหมดเลยเนี่ย มันมาเล่นด้วยกันเลย CP 1หมดเลยครับ มีคนนี้นี่ไม่ใช่ CP มันอยู่ใน XBT 1ครับ นักสู้กำเพลิงเกเทสดราก้อนไซส์1 4,000 1 cri 1,000 The Crimson Spirit เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม ถ้ามีคำว่ากำปั้นเพลิงในชื่อการ์ดใบอื่นอยู่ในสนาม1ใบได้จั่ว1ถ้าใส่หมัดอยู่ ยิงเลือด1ยิงเลือดคู่แข่ง1ได้ถึงครั้ง1 turn ซุปเปอร์เก่ง อยู่ใน BT 2ของ X ภาค X ใส่4ใบเลยเก่งเก่งมาก ไม้ตายครับจริงๆจะใส่ผมยังไม่ได้ลองเล่น ถ้าเราเล่นอาจจะเปลี่ยนเป็นใส่อันนี้3และไปใส่ บัตลิงเพิ่มอีก3ใบก็ได้ แต่ผมยังไม่ได้ลองผมใส่อย่างนี้ไปก่อน ไว้ลองเล่นแล้ว ค่อยปรับแต่ง อย่างที่ผมบอกว่าการ์ดมันก็ปรับแต่งได้ ถ้าใส่ไอ้นี่3 Giga Howling Crusher ใส่ไอ้นี่เหลือ1ก็ได้ ผมว่าไม่น่าได้ใช้เท่าไหร่หรอก <laughs> แต่ว่าใส่ติดให้มันเป็นเข้าธีมขำๆเอง เพราะว่า ยังไงผมก็จะเน้นปา Giga Howling 4 คิ ถ้ามีมอนยืนอยู่ ถ้ายืนกับไอ้คนเนี้ย4 คิ 4 คิ อ่ะยืนกับดำด้วยก็ได้ ยืนกับเบาด้วยก็ได้ และปา Giga Howling จ่าย3 gauge ชี้มอนกับชี้ item 4 คิ 4 คิ 3 gauge ยิง8เลือด อ๋อไม่ได้สิต้องยืนกับดำ อย่างนี้ก็ได้อ่ะ4 คิ 4 คิ เป็นไม่ใช่เรื่องตลกนะ ตายได้เลยนะ ต่อให้คู่กับดำก็7 คินะ <laughs> ก็เลยนี่แหละ มันเป็น deck อย่างนี้แหละ จริงๆ ใส่เป็น sideboard ก็ได้ครับ Royalty เอา skill ล่างใช้ใส่ skill ล่าง skill เดียวครับ ไว้เจอ Chaos หรือพวกไลเท Cat Cross จ่าย1 gauge ครับ เคาน์เตอร์เลย ขอ turn นี้ call ได้3ใบ จบครับ ไม่ต้อง call เพิ่ม ใบจั่วครับ อย่างที่ผมบอกมัน deck มันเป็น deck โล่ deck ขายโล่ ผมใส่โล่ฟ้า4โล่เขียว4แล้วก็ผมเอาอันนี้มาลองเล่นดู ไล่ใน turn คู่แข่งครับ จ่าย1 gauge เอา monster ที่ defense 5,000 หรือต่ำกว่าขึ้นมือหรือทำลาย ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ กิมงัวติดไว้ครับ แล้วก็ลองดูครับ ผมยังไม่ได้ลองเล่นเหมือนกัน แต่คิดว่า deck ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ บวกลบก็จะเพิ่มของลดของไปไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรในนี้ครับ นอกจากดรัมใหม่ออก มันจะมีดรัมใหม่ออก มันก็จะมีไซส์1ตัวใหม่ออก มันก็จะ เล่นได้ง่ายขึ้นและดีขึ้นครับ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ deck หมัด ที่ของผมคิดว่ามันจะเป็น deck เร็ว น่าจะเป็น deck เร็ว deck หนึ่ง เล่นง่าย เหมาะสำหรับคนที่เริ่มเล่น buddy ไปซื้ออันนี้2กล่องอ่ะ ผมว่า เล่นง่าย และผมไม่มีรีวิว Ancient นะครับ เพราะผม buddy ผมจะเน้นแค่มังกร dragon กับไลเท มี Darkness กับ Star ด้วยแค่นี้เอง buddy ผมเล่นอยู่แค่เนี้ย ผมไม่ได้เล่นเยอะเหมือนแวน โอเคครับ ก็เป็น deck เร็วๆ รีวิวเร็วๆ จัด deck เร็วๆ ง่ายๆ เพราะว่าเป็น TD เริ่มต้น ไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดเยอะแยะ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ